ตัวแรกมาแล้วครับ ตามชมกันต่อไปครับ ตอนนี้ แปดโมงสี่สิบห้าตัวแรกมาแล้วครับ ไซส์ปลาเกลือ ลงเบ็ดตั้งแต่ เจ็ดโมงครึ่งเพิ่งจะได้ตัวแรกครับ เดี๋ยวตามชมตามลุ้นกันครับว่าน้ารินจะมีปลานิลไซส์สวยๆให้เพื่อนๆนาๆชมด้วยครับ ตามชมกันต่อไปครับ ตัวตัวที่สองเป็นปลาตะเพียนครับ สวัสดีเพื่อนๆนะผู้มีใจรักในการตกปลาทุกท่านครับวันนี้น้าริน ออกหมายมาตกปลา คลองเปรมหมายต้นตาลเซเว่นใหม่ครับ เอ่อตอนนี้เป็นเวลา เก้าโมงสี่สิบนาที ยังนิ่งอยู่เลยครับเพิ่งได้ปลาแค่สองตัวกันปลานิลไซส์ปลาเค็มตัวหนึ่งแล้วก็ปลาตะเพียน ไซส์สี่นิ้วตัวหนึ่ง เดี๋ยว เอ่อเหยื่อที่ใช้วันนี้ครับ เหยื่อลุงวิน ใช้ง่าย ผสมน้ำใช้ได้เลย เดี๋ยว ตามชมตามลุ้นว่าน้ารินจะมีปลาไซส์สวยๆให้เพื่อนๆนาๆชมหรือเปล่าครับ เอ่อส่วนท่านที่เข้ามาแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้ารินในการทำคลิปครั้งต่อๆไปด้วยครับขอบคุณครับ ได้ปลาตะเพียนไซส์สวยไหมอีกหนึ่งตัวครับ ปลากินห่างมากเลยวันนี้น้ำไม่ค่อยดี สงสัยจะ ไม่ได้เป็นไปตามเป้าแน่เลยครับ กินหรือเปล่า
เดี๋ยวอยู่อยู่
คันนี้ เป็นคันอ่อนเดี๋ยวดูว่าปลาอะไร เป็น ปลานิลไซส์ปลาเกลือครับ ยังหา ปลานิลไซส์ bubble ยังไม่ได้เลยครับ จะตามชมกันต่อไปครับ มีคันเล็กสีเขียวปลากินน่าจะเป็นปลาเล็ก เป็นปลานิลเล็กจริงๆครับ ตัวใหญ่ยังตามไม่เจอเลยครับ ตัวนี้ตัวใหญ่เลยครับ พาไปติดต่อแล้วครับ ตัวนี้ตัวสวยเลย พาไปติดต่อแล้วเดี๋ยว เดี๋ยวจะดึงเลยว่า จะได้หรือไม่ได้ ขาดเป็นขาด สรุปไม่ได้ครับขาด เดี๋ยวตัวนี้กิน ได้แต่ไซส์ปลาเกลือ ตัวใหญ่ๆ ดึงเข้าตองหมดครับ อัดไม่ทัน เอ่อคันกลางมีอาการเดี๋ยวลองดูครับ อ่า ไซส์ ไซส์เล็กอีกแล้วครับ ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสามแล้วเดี๋ยวเก็บของกันเลยครับ หมายที่นรินทร์ลงครับ ก็ประมาณนี้ วันนี้ ตัวใหญ่ไม่ได้เลยได้แต่ตัวเล็กๆ นี่ครับที่จอดรถสะดวกสบายครับ วันนี้ได้แต่ไซส์เล็กๆไม่มีไซส์ใหญ่เลย ไซส์เล็กทั้งนั้นเลยครับ